อ่ะ
อันน้ำตาลจ๋า
ค่ะ
ล่าสุดครบรอบ
ล่าสุดครบ
11 ปี
รอบ
11 ปีค่ะ
11 ปีเป็นไงบ้างคะน้ำตาล
ก็ดีค่ะ <laughs> ก็ดีค่ะ ก็ ปีนี้ได้เดินทางไปบาหลีอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทุกปีอ่ะเวลาฉลองครบรอบก็จะเป็นวันเกิดของเขาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็คือวันที่ 30 กันยา
อ่าฮะ อ๋อเป็นวันที่
ก็รวบยอดเลย
รวบยอดทีเดียว
ใช่ค่ะก็ดี
ไป
เราจะได้ไม่ต้องหาของขวัญบ่อย
ที่บาหลีเป็นไงบ้างเติมความหวานกันขนาดไหนคะ
โอ้โห นึกว่าไปเข้าค่าย
เอ้าทำไมต้องไป
อันนี้ให้พี่ไผ่วางทริปเหรอ
คือใช่คือหนูอ่ะปกติเวลาไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราจะส่วนใหญ่เราจะเป็นคนวางแผนแล้วเราก็จะ
อ่า
balance กันระหว่างแบบตัวเขากับตัวเรา คือไม่ให้มันหนักมากเกินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเวลาพี่ไผ่เขาเที่ยวหรือว่าเขาได้ทำอะไรเขาก็จะเต็มที่กับชีวิตมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งเนี้ยเราก็ถือโอกาสไหนพี่ลองซิลอง
จัดทริป
วางแผนซิเราก็คิดว่าโอ๊ยครบรอบ11 ปีเขาคงไม่พาเราไปลำบากลำบนขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ย
ชิล
โอ้โห สุดๆค่ะทุกอย่างแต่ว่ามันก็สนุกก็โอเค
อาทิอะไรที่ลำบากสุดที่เขาพาไปทริปนี้
ก็คือเขาอะบอกว่าไหนๆเราก็ไปเที่ยวบาหลีแล้วเราคงไม่ได้มาเที่ยวบ่อยๆเราลองเที่ยวแบบ local local หน่อยดีไหมไปพักแบบที่มัน local มากๆก็คือขึ้นไปปุ๊บก็คือมีเราแค่แบบเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือประชาชนอยู่ตรงไหนแล้วก็ภาพบาหลีที่เราวาดฝันไว้ว่าแบบเออมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะห่างไกลแล้วก็แต่ก็โอเคค่ะได้ไปอยู่กับชาวบ้านแล้วเขาก็แบบทำอาหารให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในแต่ละวัน น้ำตกประมาณ5ที่เข้าป่าประมาณ3ที่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ขึ้นรถไฟนี่แหละ
คือรถไปแล้วแต่ละที่มันไกลมากมันเดินทางทีละ1
เออ
ชั่วโมงแล้วก็เขาเองเป็นคนขี้เมารถด้วยดังนั้นไม่ต้องหวังว่าเขาจะมาแบบ take care อะไรเราได้อะไรเงี้ยเราต้องไป take care เขาอีก
เราเท่านั้น
พอไปถึงคือนางก็เมายาเมารถเราก็ต้องลากนางขึ้นไปบนเขาอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหชีวิตสุดๆค่ะ
เรายังไม่ชินกับความ adventure ของเขาอยู่เหรอตลอด 11 ปี
คือแรกๆด้วยความที่เราก็แบบตามใจตลอดแต่ว่าพอหลังๆเราก็จะพยายามแบบว่าโอ้ในเมืองบ้างตามเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเมืองหลักๆแต่ว่า ครั้งเนี้ยเราลองให้เขา plan มันก็เลย 80% ก็คือเป็น plan ของเขาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันสุดท้ายคิดดูพอเขาได้แบบพาไปพูลวิลล่าจริงๆอ่ะหนูร้องไห้เลยค่ะ
<laughs>
แบบว่า
อัน
โอเค
อันนั้นเป็นเซอร์ไพรส์ของเขาเหรอที่พาไปพูลวิลล่า
ใช่คือมันมีครั้งหนึ่งคือเขาอะพาเราไปล่องเรือ เขาก็แบบเหมือนเช่าเรืออะไรเงี้ย แล้วลงไปดำน้ำแล้วตาลก็มองไปที่พักที่หนึ่งที่มันอยู่ริมหน้าผาแล้วมันสวยมาก แล้วเขาก็บอกว่าทำไมอยากพักที่นี่หรออะไรเงี้ย เราก็แบบ แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่อยากให้เขาเสียใจไง แต่สุดท้ายมันก็เป็นที่นั่นจริงๆวันสุดท้ายอะไรเงี้ย
เป็นแผนของเขาเลยหรือเปล่าว่าแบบเอออยากให้แบบมันเหนื่อยๆมาก่อนแล้วก็มา
ให้ลำบากก่อน
ให้ลำบากก่อนแล้วไป
ใช่
เออ
เจอความสบายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาบอกว่ามันจะได้คุ้มค่าแต่ว่าแบบมาเร็วๆก็ดี
ตาแล้วระหว่างทางเราบ่นกับเขาไหมไอ้ช่วงที่ตอนลำบากอะไรเงี้ยว่า
ก็
พามาทำไมอะไรเงี้ย
มีบ่นบ้างแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้เขาแบบมีความรู้สึกแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ตามใจเราค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ปฏิเสธทริปอะไรแบบนี้ไปบ่อยๆเพราะหลังๆก็คือพี่อยากไปกับเพื่อนไปเลยอยากทำอะไรไปเลยแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะต่างคนเราก็รู้ว่าเขามีความชอบที่ มันคนละแนวมันไม่ได้เหมือนกันเมื่อก่อนเราก็อาจจะแบบตามผู้ชายหน่อยแต่ตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว ความรักไม่ได้แบบว่าทำให้เราสามารถทำได้ทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าฉันก็ต้องการความสบายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
11 ปีทำ 11 ปีทำให้ mindset นี้มาเลย
ใช่ค่ะใช่ก็เลยแบบ
ก็ ดูแต่ละทริปครบรอบของเราจะมี story ตลอด
มี story ตลอดโดนน้ำดูดไป45เมตร49เมตรบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีค่ะเรียกได้ว่าผ่านความเป็นความตายด้วยกันมาเยอะก็ดี
ใช้คำว่าเป็นแฟนพีทต้องอดทนได้ไหมคะ
ถ้าอดทนมันหมายถึงว่าแบบเราไม่โอเคกับเขาแต่สำหรับตาลมีความรู้สึกว่าเราก็พยายามเป็นในแบบที่เขาแบบชอบให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ครึ่งครึ่งกลางๆเพราะว่า
อ่า
มันเป็น feel แบบว่าเป็นบททดสอบไหมทริปต้องมีทริปร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทุกปี
ใช่หนูก็ว่าอย่างนั้นมันเป็นทริปที่แบบพร้อมจะหยุมหัวกันตลอดเวลาแต่ว่าเราก็ได้แต่แบบโอเคอดทนไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นคนบอกเองว่าให้เขาเป็นคน plan เราก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
แล้วอะไรทำให้ยอมทนขนาดนี้เพราะว่ามันก็หนักนะ
คือหลายๆอย่างที่เขาก็ไม่ได้ชอบแต่เขาก็ยังมาแบบมาร่วมกิจกรรมกับเราไป
อืม
hang out กับเราได้หมายถึงว่าอยู่กับเพื่อนๆกลุ่มเยแจ็คกี้บ้างเยซัมบาบาบีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบ take care กับเรากับเพื่อนเราได้ไปเที่ยวในแบบที่เราชอบดังนั้นถ้าเราสามารถทำได้เราก็อยากจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ ใช่ผัดกันก็มีลำบากบ้างมีสบายบ้างก็โอเคเป็นสีสันชีวิต
เคยมีทะเลาะกันจากเรื่องง่ายๆแบบนี้ไหมคะแบบว่าเรื่องที่ผ่านมาเลย
ทะเลาะกันในเรื่อง
เรื่องเหนื่อยไม่เหนื่อยแบบอันนี้มันฉันไม่ใช่ฉันเลย
มันก็จะมีแบบบ่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราแบบถ่ายละครหนักๆไปเราก็คาดหวังว่าแบบโหไปเราคงจะได้แบบพักเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหนักไปแต่เขาก็ไม่ได้ทำให้มันแบบลำบากทางทริปขนาดนั้นเขาก็ยังแบบมีเซอร์ไพรส์เราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบชะนีอ่ะนิดนึงก็ชุ่มชื่นหัวใจอะไรเงี้ย
สบาย เรียนรู้กันมาเยอะมากพอสมควรแล้วแต่งสักทีเหอะ
ค่ะ
เออ
ดูว่าแล้วว่าวันนี้จะต้องแบบโดนอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะแต่ว่าคงไม่ได้รอนานขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามีการพูดคุยกันบ้างไหมมันก็มีเพราะว่านี่ก็คือครบรอบ11ปีแล้วเราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วปีนี้พี่เขาก็มีเรื่องราวในชีวิตแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยค่ะทริปนี้ก็ถือว่าตามใจเขาเขาอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าพี่ไผ่เองก็เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาได้ทำอะไรในสิ่งที่เขาแบบต้องการถึงแม้ว่าเราจะหอบนิดนึงแต่เราก็โอเคเราก็ยังแบบพร้อมสู้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าทริปนี้ตาลก็อาจแบบคาดหวังเบาๆว่ามันอาจจะมีเซอร์ไพรส์
ชุดเข่าไหม
ไหม
เพื่อนก็บอกว่า ซื้อชุดขาวหรือยัง ต้องเตรียมชุดขาวไปแต่หนูอยากจะบอกเลยว่าแบบมันเหนื่อยมาก คือที่พักแม้กระทั่งไดร์เป่าผมยังไม่มีหนูก็เลยคิดว่าแบบฉันจะสวยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมัน หนูก็เลยไม่คาดหวังเพราะหนูเคยบอกเขาแล้วว่าถ้าจะขอหนูต้องสวย
เอาบอกไว้เลย
ต้องบอกก่อนคือถ้าขอตอนไม่สวยต้องขอใหม่อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าสำหรับตาล11 ปีมันก็ถือว่าเต็มอิ่มแล้วสำหรับแบบฐานะแฟนมันเตรียมที่จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ก็มันก็มีเรื่องราวให้เราได้ปรับตัวเรื่อยๆนะคะให้เราแบบได้เซอร์ไพรส์เรื่อยๆแล้วมันเหมือนมันเติบโตด้วยกันไปเรื่อยๆในแต่ละช่วงจังหวะของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างปีนี้ก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็พยายามให้กำลังใจเต็มที่แล้วช่วงคุณพ่อเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นพี่ไผ่ก็บวชรีบบวชทุกคนก็คิดว่าบวชแล้วต้องเบียดแน่เลยแบบว่าจะต้องแต่งงานแน่เลยแต่ที่จริงแล้ว เขาบวชเพื่อคุณพ่อเขาครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ออกมาพูดตรงนี้ไม่ได้ว่าคุณพ่อป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่คุยกันมากขึ้นคือคุยไปทางยังไงอะคะตา
มันเหมือนแผนชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้วก็ พอเราผ่านในเรื่องราวของคุณพ่อมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมาคุยกันจริงจังเรื่องของชีวิตมากยิ่งขึ้นว่าโอเคชีวิตบั้นปลายของตาลตาลอยากเป็นแบบไหนอยากใช้ชีวิตยังไงคุณพ่อคุณแม่ของเราครอบครัวของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนมีการวางแผนมากยิ่งขึ้น
แสดงว่า
เพราะว่าผ่านเรื่องราวแบบนี้มาด้วยเราเลยยิ่งทำให้แบบละเอียดกับการวางแผน step ต่อไปมากขึ้นด้วยไหม
ใช่ค่ะใช่เราก็วางแผนมากขึ้นแล้วก็ คิดถึงอนาคตมากขึ้นอย่างนี้มากกว่าปกติแล้วเราจะแบบใช้เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆแบบไม่ใช่ใช้ชีวิตไปวันๆ <laughs> หมายถึงว่าแบบ
แล้ว
มันไม่ได้ plan แบบเรื่องราวในชีวิตขนาดนั้นแล้วก็เหมือนเรื่องของครอบครัวมันดูเป็นเรื่องไกลตัวแต่ว่าพอมันมีเรื่องราวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเราก็ต้องกลับมาคิดมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อนาคตที่วางไว้คือมันเพราะว่าเพื่อครอบครัวของทั้งสองฝ่ายด้วยไหมคะ
เพื่อครอบครัวของทั้งสองฝ่ายด้วยเพราะว่า ทางคุณพ่อตาลก็แบบถามอะไรอย่างเงี้ยทางแบบทางเขาเองทางมันเหมือนพอเกิดเหตุการณ์ของคุณพ่อพี่ไผ่เหมือนครอบครัวเราก็ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ถามนี่คือถามหางานแต่งว่าถามหาหลานค่ะ
<laughs> อาจจะข้าม step เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้นปีคุณพ่อตาลแบบเพิ่งรถชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ผ่านความเป็นความตายมาเขาก็แบบเริ่มคิดถึงแล้วเพราะตอนนี้เราก็32แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังคิดว่าจะมีงานแต่งงานใช่ไหมเพราะบางคู่ที่คบกันไปนานๆเขาก็คือมองข้ามจุดนั้นไปแล้ว
ก็ตาลว่าสำหรับตาลมันก็ยังเป็นความฝันของตาลอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็บอกยังไงน้องตามใจน้องเลยอยากจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามงานแต่งที่เราไปงานเพื่อน เพื่อนคนนี้แต่งแบบนี้จำไว้เพื่อนคนนี้แบบนี้จำไว้อะไรอย่างเงี้ยเป็น reference จำไว้เรื่อย
กลัวกลัวถ้าพี่ไผ่คิดแล้วจะแบบไปจัดป่าเขา
จบที่ Adventure
ๆ adventure ก็อย่างที่ตาลบอกว่าไม่สวยต้องขอใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเขาก็ชอบมาถามเล่นๆว่าจะที่เหนือไหมที่ใต้ไหมทะเลไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าครอบครัวเขาแบบ ทางคุณพ่อของพี่ไผ่เมื่อก่อนเขาอยู่ที่จังหวัดตรังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเอ๊ะทะเลก็ดีนะน้องแต่เราก็แบบภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ลุ้นกันเร็วๆนี้แหละเนาะ
ก็ลุ้น
บอกไม่ได้
ปีหน้า
ปีหน้าปีหน้า
บอกไม่ได้
หนูก็ลุ้นอยู่ ผู้จัดการคือมองจิกแล้วนะแบบว่าแม่บอกว่าแม่ขอก่อนลูกขอก่อนช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะปีหน้าว่ากันอีกที
เดี๋ยวว่ากันอีกทีถามเป็นปีๆไป
อ่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าเธอจะคบกันมา